สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีวอก จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 นะครับเดือนนี้ขอบอกเลยนะครับว่ามีทั้งแรงเหวี่ยงแรงปัง มาในเวลาพร้อมๆกัน และก่อนจะฟังคำทำนายดวงแบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องมหาเฮงทีวีตอนนี้ได้เลยนะครับสมาชิกเราตอนนี้ครับจะได้รับวิดีโอใหม่ๆรับชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับที่สำคัญตอนนี้ผมมีป้าย VIP เฉพาะแฟนคลับนะครับที่เป็นสมาชิก นะครับเป็น VIP เสริมดวงสายมูนะครับ และถ้าสมัครตอนนี้นะครับมารับพลังแห่งความโชคดีไปด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชม คำทำนายดวงกันดีกว่านะครับเอาละครับปีวอกทุกท่านครับเดือนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ดวงเปิดนะครับแต่เป็นการเปิดแบบมีพลังแปลกๆจะมีทั้งโอกาสใหญ่ที่เข้ามา และบททดสอบครับที่ซ่อนอยู่ข้างใน ดวงคุณจะเหมือนลิงนะครับที่เจอทั้งกล้วยสุก และเจอหลุมพรางพร้อมๆกันนะครับถ้าคุณใช้สติให้ดีครับเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของปีเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูดวงด้านการงานกันก่อนนะครับเดือนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าปีวอกเนี่ย เด่นมากๆนะครับเด่นในเรื่องอะไรเรื่องไอเดียครับ คุณจะพูดอะไรคิดอะไรจะมีแต่คนฟัง และเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นครับโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หัวหน้างานครับจะเริ่มหันมามองคุณเป็นตัวจริงของทีมแล้วนะครับบางคนถึงขั้นได้โอกาสคุมโปรเจกต์ใหญ่นะครับหรือเป็นตัวแทนบริษัทไป present งานนะครับโอ้ถือว่าดวงมาแรงมากๆนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องเตือนไว้มีนิดเดียวเลยนะครับอย่าใช้คำพูดที่เร็วจนเกินไปนะครับบางทีปีวอกเนี่ยเป็นคนพูดเร็วคิดเร็วนะครับทำเร็ว เดือนนี้นะครับ เดือนนี้เขาบอกว่าลิ้นของปีวอกเนี่ยจะไวเหมือนลิงโดนกล้วยอะ ไวเหมือนลิงอยากกินกล้วยนะครับผม พูดแรงไปนะครับคนอื่นจะคิดว่าคุณอวดทั้งที่จริงๆคุณก็เก่งนั่นแหละแต่คุณพูดตรงๆไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ คนเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยชอบอะไรที่พูดตรงจนเกินไปไม่ค่อยชอบอะไรที่แรงๆจนเกินไปนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่จริงนะครับมันก็มีคนชอบอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นคุณต้องไตร่ตรองพิจารณาให้ดีว่าใครที่ชอบแบบนี้แล้วในวงประชุมคุณประชุมหลายคนไงนะครับคุณจะเป็นสไตล์นี้ตลอดไม่ได้หรอกนะครับคุณมีประเด็นแน่ๆนะครับจำไว้นะครับพูดเบาๆก็ได้ยินเหมือนกันไม่ต้องพูดแรงไม่ต้องตะคอกไม่ต้องพูดด้วยอารมณ์พูดด้วยเหตุด้วยผล นะครับบางทีคำขึ้นต้นนี่แหละ เป็นจุดที่ทำให้คุณมีผลนะครับ ต่อคนภาพรวมบางทีความหมายอาจจะไม่มีอะไรขึ้นต้นมาไม่ค่อยสวยอันนี้อันตรายมากนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ปีวอกครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับช่วงนี้ดวงค้าขายครับจะเริ่มกลับมาแรงนะครับของที่เคยขายไม่ออกครับจะเริ่มขยับขยายนะครับลูกค้าเก่าครับจะกลับมาลูกค้าใหม่จะเพิ่มขึ้นครับ โดยเฉพาะ ใครที่เป็นสายเทคโนโลยีนะครับของสวยของงามแฟชั่นนะครับหรือของเล่นของสะสมเนี่ยเดือนนี้ผมบอกเลยว่าขายดีจนต้องบอกต่อขายดีจนต้องร้องขอชีวิตนะครับเก็บเงินให้ทันนะครับสิ่งที่จะเตือนเลยเก็บเงินให้ทัน นะครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็อยากจะเตือนไว้เพิ่มนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการขยับขยายธุรกิจที่เร็วจนเกินไปนะครับเพราะว่าการขยายธุรกิจเนี่ยจะแอบแฝงด้วยรายจ่ายที่อยู่ข้างหลังนะครับเดือนนี้จะเหมาะกับการเก็บกำไรไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเทหมดหน้าตักเพราะโอกาสใหญ่จริงๆเนี่ยจะมาในเดือนธันวาคมนะครับอันนี้ฝากดูดีๆนะครับฝากไต่ตองพิจารณานะครับให้รอบคอบนะครับ พิจารณาให้รอบคอบนะครับอย่าเขาเรียกว่าอย่าด่วนตัดสินใจอย่าด่วนแบบโอ้โหอันนี้มันเจ๋งอันนี้มันใช่ฉันต้องรีบขยายฉันต้องรีบเดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันนะครับอย่ารีบนะครับบางทีก็เอามาปรึกษาหุ้นส่วนก่อนเอามาดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณรับมาเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับถ้ายังไม่แน่ใจก็ไปเติมความรู้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับส่วนใครที่ทำงานอิสระนะครับเป็นฟรีแลนซ์นะครับปีวอกเนี่ยนะครับมีความอิสระอยู่แล้วเหมือนลิงที่ชอบอยู่ในป่าใช่ไหมครับเดือนนี้คุณจะรู้สึกชีวิตกลับมาสนุก กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งนะครับ จะมีงานเข้ามาครับแบบไม่ขาดมือบางงานครับจะมาจากคนที่เราเคยช่วยไว้แบบไม่ตั้งใจ ถือว่าเป็นผลบุญของคำว่าใจดีแล้วกันนะครับที่คุณเคยช่วยเขาไว้ที่คุณเคยให้เขาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับและนี่แหละนะครับจะเป็นพลังของคนปีวอกในเดือนนี้ช่วยก่อนโดยไม่หวังอะไรแล้วจักรวาลจะคืนกลับมาเป็นเงินคืนกลับมาเป็นโอกาสให้คุณยินดีด้วยนะครับชาวปีวอก ส่วนดวงด้านการเงินนะครับเดือนนี้จะเริ่มมีช่องทางให้หายใจโล่งขึ้นนะครับรายได้นะครับจะเข้ามามากกว่าที่คุณคาดโดยเฉพาะรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์หรือช่องทางที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เงินนะครับเช่นของสะสมเก่าๆของที่อยู่ในบ้านหรือของที่เราทำเล่นๆแต่คนกลับชอบจนอยากซื้อไปเก็บไว้ ถ้าผมพูดถึงตอนนี้แล้วก็นะครับช่วงนี้น่าจะมีหลายคนที่เกิดปีวอกเริ่มจะหาของใช้ใหม่ๆเพื่อมาเสริมพลังให้เราเฮงให้เราปังมากกว่าเดิมนะครับผมแนะนำนิดนะครับ เลือกของที่มีโทนสีฟ้าสีเงินนะครับสองสีนี้จะช่วยเสริมดวงการเงินและเสน่ห์ให้คนอยากช่วยอยากอุดหนุนคุณมากขึ้นลองดูนะครับคลิกไว้ได้เลยนะครับคลิกจากช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับดูให้เขาเรียกว่า ไม่ต้องรีบคลิกนะครับดูให้จบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคลิกภายหลังได้นะครับสิ่งที่อยากจะเตือนชาวปีวอกไว้นะครับก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับพอเราได้เงินได้ทองมาเยอะเนี่ยอย่าหลงใช้เงินตามอารมณ์นะครับเดือนนี้จะมีช่วงที่จะอยากใช้อยากให้อยากเปย์นะครับก็ขอให้อดใจไว้หน่อยนะครับจะได้เก็บเงินไปต่อยอดในสิ่งที่ใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ก็คือประมาณช่วงเดือนธันวาคมเงินเข้ามาเยอะผมอยากให้เก็บไว้เพื่อจะใช้ในเดือนธันวาคมเดือนธันวาคมเป็นการใช้ที่เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับส่วนท่านไหนที่โสดอยู่นะครับเดือนนี้ดวงความรักของคุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน อาจจะเจอตอนที่คุณออกจากงานคือเลิกงานนะครับหรือจากโลกออนไลน์บางคนก็อาจจะพบทางโลกออนไลน์นะครับคนที่เข้ามาครับจะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับคนเจ้าเสน่ห์พูดคุยเก่งพอๆกับคุณเลยนะครับ แต่คุณต้องเช็คเขาให้ดีๆนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอย่าเพิ่งรีบใจสลายนะครับอย่าเพิ่งรีบใจสลายว่าโอ้โหไม่ชัดเจนเข้ามาอย่างนี้ปิดเลยดีไหมไม่รับเขาใจเย็นๆนะครับ เดือนนี้ เราแค่ไต่ตองพิจารณาค่อยๆคบกันไปค่อยๆเริ่มจากศูนย์ แล้วก็จะดีขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวจะดีขึ้นเองลองคุยยาวๆดูก่อนนะครับแล้วจะรู้ว่าใครคนนั้นเนี่ยคือการคุยยาวๆการคบยาวๆเป็นการสกรีนนะครับว่าเขาจริงใจหรือเปล่านะครับใครที่แค่ผ่านเข้ามาเนี่ยคุณก็จะรู้ถูกไหมครับ คนเราเนี่ยนะครับถ้าเฟกตอนแรกเดี๋ยวตอบต่อว่าก็เริ่มออกลายเชื่อผมนะครับแต่ถ้าคุณไปให้ใจเต็มร้อยเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็อันตรายนะครับ ส่วนคนมีคู่ครับช่วงนี้ความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเริ่มเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เพราะต่างคนครับต่าง ยอมลดลาวาศอกลดแง่ลดพ่อแง่แม่งอนนะครับที่สำคัญนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับดียังไงดีในการพูดคุณจะพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันบางคู่เนี่ยนะครับถึงขั้นคุยเรื่องแต่งงานนะครับหรือวางแผนซื้อของใหญ่ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะครับปีวอกยังคงต้องระวังเรื่องของคำพูดนะครับพูดอะไรเล่นๆนะครับคนรักเขาไม่ได้คิดเล่นเขาคิดจริงจัง อย่าพูดเล่นๆนะครับระวังนะมันมีอะไรแอบแฝงอยู่เงียบๆนะครับ พูด ให้ดีคิดก่อนจะพูดและฟังคู่รักคุณให้มากๆจับใจความให้ดีก่อนค่อยตอบเข้าไปนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้ดีขึ้นครับ แต่ก็ยังต้องระวังนะครับในเรื่องของการขับถ่าย อาการขับถ่ายท้องอืดท้องเสียนะครับและการพักผ่อนน้อยพอเดือนนี้นะครับปีวอกเหมือนมีพลังเหลือเฟือพลังล้นหลามนะครับทำอะไรก็อย่าทำ เกินตัวเกินกำลังนะครับระวังร่างกายจะไม่ไหว ร่างกายไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับต้องพักบ้างขนาดเครื่องยนต์เวลาเราขับเยอะๆใช้เยอะๆมันยังต้องพังเลยอะไรคนกับอะไรรถ หาได้ไม่เหมือนกันนะครับ ลองนอนก่อนเที่ยงคืนดูสักก่อน4 ทุ่มแล้วกันนะครับคุณจะเห็นเลยว่าตื่นเช้ามาคุณโล่งคุณสดชื่นขึ้นเยอะลองดูนะครับ ปีวอกนะครับ ปีวอกเขาบอกว่าคนปีวอกเนี่ย ไม่ต้องเร่งปีนต้นไม้ถูกไหมครับ ไม่ต้องเร่งปีนต้นไม้เพราะบางทีแค่รู้จังหวะกระโดด ก็ถึงยอดแล้วปีวอกก็เหมือนลิงนะครับลิงไม่ต้องเร่งปีนต้นไม้เพราะบางทีแค่รู้จังหวะกระโดดก็ไปถึงยอดได้แบบสบายๆถูกไหมครับเดือนนี้ไม่ต้องเร่งครับไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวตกรถไม่ต้องกลัวตกต้นไม้เพราะถ้าคุณอยู่ในจังหวะที่ใช่ โอกาสจะกระโดดเข้ามาหาคุณเองนะครับโดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับคนที่เกิดปีวอกเดือนพฤศจิกายนนี้ครับชีวิตคุณ กำลังเดินหน้าอย่างสวยงามครับงานมีทางเงินเริ่มคล่องความรักเข้าอกเข้าใจสุขภาพก็กำลังฟื้นตัวสิ่งเดียวที่ต้องระวังคือระวังคำพูดระวังอารมณ์ อย่าลืมนะครับคำพูดที่ดี คือพรที่ คุณให้ตัวคุณเองทุกๆวันพูดดีคิดดีทำดีแล้วพลังดีๆจะกลับมาทวีคูณหาคุณแน่นอนนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดปีวอกประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 อย่าลืมกด Subscribe ช่องมหาเฮงทีวีไว้ด้วยนะครับแล้วมารับพลังเฮงกันต่อในเดือนหน้าเพราะนี่คือ การดูดวงที่ให้คุณรู้ แต่ดูให้คุณรวยจริงเฮงจริงพร้อมเพิ่มพลังบวกพลังงานดีๆสิ่งดีๆให้กับทุกคนทุกท่านขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับผม